วันก่อนแท็กซี่ที่มาส่งโน้ตยังถามเลยว่าพี่ไปถ่ายละครมาเหรอครับอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ้ยเราไปเต้นรำแล้วคือทุกคนอย่างเงี้ยแต่งมาพร้อมกันร้อยกว่าคนอยู่ดีปรากฏที่เยาวราช
เยาวราชเป็นถนนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง คนที่มาเดินชมบางคนก็มาร่วมเต้นกับเรา ตอนเต้นเสร็จประมาณสองทุ่มเข้าไปประมาณสองทุ่มสิบห้าฝนก็ตกใหม่แล้วแบบมันเป็นช่วงเวลาแบบชั่วโมงกว่าๆที่แบบเอ๊ะสวรรค์เปิดขึ้นมาให้เราเต้นเลยอ่ะ
ชื่อโน้ตค่ะ มาริยาโชติสกุลรัตน์เต้นสวิงมาประมาณ เจ็ดแปด ปีอะค่ะ
ชื่อโอ๊ตนะครับ เต้นสวิงมาแล้ว สิบเอ็ด ปี การเต้นรำอยู่ในมนุษย์เราเป็นพันๆปีอยู่แล้ว ความหมายของ Swing Dance Simple นะครับ คือเราหาประกายในตัวที่ทำให้เราเองมีความสุข คนที่เราเต้นด้วยมีความสุข เป็นดนตรีที่มีจังหวะที่เข้าใจง่ายๆ สมัยที่เป็น slavery หรือเป็นทาสนะครับ ที่อยู่แอฟริกาแล้วเขามาเก็บ cotton field อะแถวภาคใต้ของอเมริกาหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์เขาก็จะมีโอกาสที่ออกมาเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงซึ่งออกมาในเชิง blues music แล้วก็ค่อยเพิ่มจังหวะของดนตรีที่เป็น percussion เข้ามาเรื่อยๆ เต้นแล้วตามได้ง่ายๆ
มันเกิดขึ้นแบบเฮ้ยเขาเต้นกันอยู่ข้างถนนมีคนเคาะอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยทำอะไรวะสนุกว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ challenge กันไป challenge กันมาคิดท่าใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเลยเป็นการเต้นที่ไม่มีการนับจังหวะออกมาจากธรรมชาติจากการฟังเพลงจาก rhythm ทีนี้เนี่ยพอศาสตร์มันหายไปอะค่ะแล้วปัจจุบันพอคนอยากเต้นเนี่ยคนทางฝั่งยุโรปหรือว่าอเมริกาที่เขาสนใจแบบเห็นแล้วอยากจะเรียนอะเขาพยายามจะไปหาแล้วก็ถามว่าสอนมาสิว่า step ที่หนึ่งคืออะไรนับหนึ่ง สอง สาม สี่พยายามที่จะเอาระบบมาใส่กับมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่ามันใกล้เคียงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวอย่างเราเคยเห็นภาพคนที่สอนที่เป็นคนแอฟริกันอเมริกันที่เป็นลูกของคนที่เต้นสมัยก่อนที่เขาเรียนมาจากพ่อไปสอนในแคมป์ของคนฝรั่งแล้วทะเลาะกันเพราะว่าทำ move เสร็จแล้วฝรั่งว่าเขาให้ดูหน่อยนี่คือจังหวะไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ก็นี่ไงปั๊บประดับปั๊บปั๊บ you ก็ทำงี้สิ
ปลาย สองสิบ หรือต้น สามสิบ เนี่ยก็มีการเต้นสไตล์แบบคู่ เขาเรียกว่า Lindy Hop ตอน สามสิบ ก็มีวง Big Band เข้ามาเล่นเพลงสวิงเป็นช่วงที่คนผิวกับคนขาวเนี่ยเต้นด้วยกันแล้วก็ mingle กันโดยที่ไม่มีเส้นแบ่งแยก คนขาวคนดำหรือว่าคนทุกประเภทเนี่ยมามีส่วนร่วมกันได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเต้นสวิงมันเป็นกิจกรรมแรกๆด้วยซ้ำที่คนทั้งแอฟริกันอเมริกันคนผิวขาวผิวดำสามารถมาอยู่ด้วยกันได้ในที่เดียวทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ
Bangkok Swing ก็เป็นกลุ่มชมรมที่เรา รักในดนตรีสวิงแล้วก็รักในการเต้นสวิงซึ่งเป็นการเต้นคู่นะครับแล้วก็ก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปี สอง พันสิบเอ็ด แต่ก่อนนี้ก็เช่าสตูดิโอไป มันก็ไม่มีใครมา คือเสียค่าเช่าไป แล้วก็แบบ เอ้ย วันนี้ไม่มีใครมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ จนก็ต้องค่อยๆหลอกเพื่อนนะครับ หลอกพี่น้อง หลอกญาติอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนสองคน บางทีก็สิบคน ทำไปเรื่อยๆ เพราะรักมันครับ ไม่ได้คิดทำเรื่องของธุรกิจหรือว่าเป็นอาชีพแบบประจำ
ทีนี้ตอนแรกๆเนี่ยมันก็ไม่มีแม้แต่ social dance เพราะว่าสิ่งที่มีในเมืองไทยตอนนั้นก็คือคลาสสอนเรียนผู้ชายไม่มีใครมาเรียนด้วยซ้ำทั้งที่เต้นเป็นคู่แต่มีแต่ผู้หญิงทั้งคลาสเลยเราต้องทำตอนนั้นคือเต้นกับเสาเสานี้ชื่อเดวิดเสานี้ชื่อโจนัสอะไรเงี้ยพอไปสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นเริ่มมีคนเห็นเริ่มมีการบอกปากต่อปาก
แต่ก่อนนี้ก็จะมีฝรั่งค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้ก็เป็นคนไทยมากขึ้นประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ วัฒนธรรมของสวิงหรือวัฒนธรรมของ improvisation หรือว่า culture ของ vintage เนี่ยก็อยู่ใน scene ของเราแบบลึกซึ้ง อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของ scene Bangkok Swing ที่นี่
มาทุกปีมาเริ่มเต้นใหม่ทุกปี ลืมสเต็ปทุกปี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้จากการเต้นสวิงก็คือเผื่อได้ผัวค่ะ
เราได้เจอคนจากทั่วโลก ถ้าเราไปประเทศไหนเราพิมพ์ชื่อเมืองกับ Swing Dance เราไปใน community เขาเราก็จะเจอคนหน้าคุ้นเคยอยู่แล้ว เราก็จะมีเพื่อนในประเทศนั้นด้วยครับผม
Swing dance is just a really fun way to enjoy yourself with your community and to just let loose and, and have fun.
ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะมากมันก็แล้วมันก็ไม่ใช่แบบปาร์ตี้วันเกิดที่แต่งตามธีมแต่มันคืองานเต้นรำที่มันย้อนยุคจริงๆอะค่ะ
Before this, I was never into dancing. I never thought I would become a dancer. But then I enjoyed the music. So then I, I came to the Hop and then I started this dancing. And once you get the rhythm in your head, it becomes addictive.
จริงๆแล้วหัวใจของมันก็คือหลังจากที่เรียนเต้นเสร็จอะเราเอาการเต้นอันนี้ไปเต้นกับคนอื่นแล้วก็เล่นสนุกกับคนอื่นบนฟลอร์ก็เลยเริ่มจัดงานนี้ขึ้นมาที่เยาวราชตอนแรกเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว
แล้วก็ร่วมกับการที่เราเคยไปจัดงานที่โรงแรมชางไฮแมนชั่นข้างบนมี ballroom ชื่อ Cotton Ballroom เป็นชื่อของ ballroom ที่อยู่ที่นิวยอร์กมาสมัยเอ่อ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
เขาสร้างมาด้วย inspiration ยุคเดียวกับเราอยู่แล้วเป็นความบังเอิญก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันตรงมากมันต้องเป็นที่นี่แหละ
ตอนเดินเข้าไปก็เห็นภาพที่แบบย้อนยุคกลับไปในแบบยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ เราก็เห็นเห็นคนแต่งชุดเต้นรำแล้วก็มีดนตรีที่เป็นสไตล์ที่เราชอบก็คือว่าดนตรี Big Band Swing นะครับ
อยู่ดีๆมันจะมีทุกปีที่คนตกใจว่ามีคนแต่งตัววินเทจมาเดินกันเต็มเยาวราชกินก๋วยจั๊บอยู่ข้างทางแล้วก็แบบขึ้นไปเต้นรำด้วยกันแล้วก็ลงมาทุกคนก็งงอะไรเงี้ยทุกที่ก่อนที่เราจะขึ้นไปปาร์ตี้เนี่ยทุกคนก็จะถ่ายรูปที่หน้าโรงแรมซึ่งมันจะมองไปเห็นป้ายทั้งหมดของเยาวราชแล้วมันก็เป็นแสงสีที่ มันดูเหมาะกับชุดก็คิดว่าเฮ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเอาทั้งหมดที่อยู่ข้างบนเนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างได้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้คนไทยได้เห็นภาพนี้
เรามีงานที่พระปฐมเจดีย์มาก่อน ทีนี้ในกรุงเทพเราไม่เคยมีงานที่ปิดถนนอย่างนี้มา รวมกลุ่มกับเพื่อนเล่นๆนะครับวาดบนแผ่นกระดาษทิชชู่นะครับว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำอะไรบ้าๆปีนี้บ้องๆปีนี้ทำอะไรได้บ้าง
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นภาพของความแบบเป็น melting pot ของเยาวราช รวมกับกิจกรรมนี้ด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งถ้าภาพมันสื่อออกไปทั่วโลก มันก็จะได้เห็นเยาวราชในมุมที่ต่างไปด้วย มันก็น่าจะน่าสนใจ
ให้เยาวราชดูเก๋กับคนรุ่นใหม่ไม่น้อยไปกว่าคนรุ่นเก่าที่เคยอยู่ในบริเวณนั้นเลยมีวงดนตรีจากอเมริกาจากนิวยอร์กนะครับก็มาเล่นผสมกับวงดนตรีที่อยู่ในอยู่ในไทยอยู่แล้วเต้นกับเพื่อนๆนะครับกับคนที่บินมาจากต่างประเทศประมาณยี่สิบกว่าประเทศ ตั้งแต่ แปดสิบ จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ Lindy Hop หรือ Swing บูมไปทั่วโลกเลยคือถ้าไปเมืองไหนก่อนที่จะจองโรงแรมผมจองโรงแรมผมก็จะถามว่าเฮ้ยมีเต้นตรงไหนบ้างแล้วค่อยจองโรงแรมแถวนั้นเกือบทุกเมืองหลักๆทั่วโลกเนี่ยก็จะมี swing community อยู่
ตอนนี้ที่ใหญ่ๆนะคะก็มี ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยที่สวีเดนจะใหญ่มากๆ สวีเดนเนี่ยมีแคมป์เต้นสวิงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือเป็นแคมป์เต้นสวิงที่ยาว ห้า สัปดาห์ นอกนั้นอเมริกาก็จะมีทุกเมืองก็จะมีกิจกรรมนี้กระจายกระจายอยู่ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ถ้าเกิดเอเชียเนี่ยน่าจะเป็นเกาหลีที่ใหญ่ที่สุดเป็นหมื่นคนเหมือนกัน แต่ละที่มันก็จะมีบุคลิกที่ต่างกันไปตามตามบุคลิกของคนนะ
อาเซียนเนี่ยเราก็เป็น hub ใหญ่แต่ว่าความจริง Swing Community ค่อนข้างใกล้ชิดกันแต่ละ scene ก็จะมี ดี เอ็น เอ ที่เหมือนกันกรุงเทพก็จะมี ดี เอ็น เอ ที่แบบค่อนข้าง Creative ค่อนข้างมีสีสันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ที่นี่ <laughs> ถ้าชีวิตนี้ไม่เต้นสวิงเหรอครับคือมันเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> จิตวิญญาณมันก็ไปอย่างนั้นแล้วแล้วก็หน้าที่ของเราในชีวิตนี้ก็ มีหน้าที่ที่จะ แชร์ ความสุขอันนี้ไปให้กับคนอื่นที่ยังที่ยังไม่รู้จัก
เคยคิดมากๆเลยเคยคิดแม้กระทั่งว่าถ้าตัวเองจะต้องแบบพิการไปหนึ่งอย่างเนี่ยอาจจะเลือกตาบอด เพราะว่าถ้าตาบอดอะยังเต้นได้ในฐานะ follow เรายังได้ยินเสียง เรายังจับมือได้เท้าเราเรายังขยับได้
ถ้าชาติหน้าไม่มีสวิงก็เอ๊ะอีกเรื่องหนึ่งแต่ชาตินี้มันติดแล้วก็เลยอยู่กับมันไปตลอดชีวิตนี่แหละครับ